วงการกีฬาระดับโลกต้องถึงกับหันมาจับตาประเทศไทยอย่างไม่คลาดสายตา เมื่อมีข่าวที่สร้างความช็อกไปทั่วทั้งวงการ ว่าไทยสามารถพลิกสถานการณ์จากเดิมที่เคยขาดทุนมหาศาลในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ กลับกลายมาเป็นการสร้างรายได้ที่พุ่งขึ้นแตะหลักหมื่นล้านบาทในเวลาเพียงไม่กี่ปี ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ แต่ยังทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ต้องยอมรับในศักยภาพและตัดสินใจมอบสิทธิ์ให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกอีกครั้งในปีหน้า หากย้อนกลับไปหลายปีก่อนเมื่อไทยเริ่มจัดรายการแข่งขันระดับนานาชาติครั้งแรก หลายฝ่ายวิจารณ์กันว่าเป็นความเสี่ยงสูง เพราะโครงสร้างพื้นฐานยังไม่แข็งแรง ระบบการบริหารจัดการยังไม่เต็มร้อย และที่สำคัญคือเม็ดเงินลงทุนที่สูงลิ่วจนหลายคนกังวลว่าจะนำไปสู่การขาดทุนหนัก แต่ด้วยความพยายามของผู้จัดความร่วมมือจากทั้งภาครัฐเอกชนและกำลังใจจากแฟนกีฬาทั้งประเทศทำให้ไทยค่อยๆ ปรับระบบการจัดงานให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นทุกปี การสร้างบรรยากาศการแข่งขันที่สนุก ตื่นเต้น และเป็นมิตรต่อผู้ชมกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ประเทศอื่นยากจะเลียนแบบ นอกจากเรื่องของบรรยากาศแล้วไทยยังประสบความสำเร็จในด้านการตลาด การขายบัตรเข้าชมที่ทำสถิติสูงขึ้นต่อเนื่อง การถ่ายทอดสดที่ขยายไปหลายประเทศสร้างรายได้จากลิขสิทธิ์มหาศาล รวมไปถึงเม็ดเงินจากสปอนเซอร์ที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แบรนด์ระดับโลกหลายเจ้าต้องการเข้ามาเป็นพันธมิตร เพราะเล็งเห็นศักยภาพของตลาดไทยที่เต็มไปด้วยแฟนวอลเลย์บอลสายเหนียวแน่น ที่พร้อมจะสนับสนุนทีมรักและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างล้นหลาม สิ่งที่น่าสนใจคือการกระจายรายได้จากการแข่งขันไม่ได้หยุดอยู่ที่สนามแข่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังขยายไปสู่ธุรกิจการท่องเที่ยว โรงแรมร้านอาหารและการคมนาคมที่ได้รับอานิสงส์เต็มๆเมื่อนักกีฬาทีมงานและแฟนกีฬาจากทั่วโลกเดินทางเข้ามาชมการแข่งขัน การจับจ่ายใช้สอยในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลให้ GDP ของไทยในช่วงนั้นมีตัวเลขที่เติบโตเกินความคาดหมาย นักวิเคราะห์เศรษฐกิจหลายสำนักจึงออกมายืนยันตรงกันว่านี่คือหนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จขององค์การใช้กีฬาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ทรงพลัง เมื่อผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจและการจัดการออกมาเกินเป้าที่ตั้งไว้ FIVB จึงไม่รอช้าที่จะประกาศมอบสิทธิการเป็นเจ้าภาพให้ไทยอีกครั้งในปีหน้า การตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของวงการวอลเลย์บอลโลกอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงเจ้าภาพชั่วคราวแต่เป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับในระยะยาว ความสำเร็จครั้งนี้ยังส่งผลให้หลายชาติเพื่อนบ้านในอาเซียนเริ่มหันมาศึกษาโมเดลการจัดงานของไทย เพื่อหวังจะนำไปปรับใช้กับการแข่งขันในประเทศของตนเอง สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยความรู้สึกตอนนี้คงไม่ต่างอะไรกับการได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ ไม่เพียงแต่จะได้เห็นทีมชาติไทยลงแข่งขันต่อหน้าแฟนๆในบ้านเกิดแต่ยังเป็นการยืนยันว่าพลังเชียร์ พลังศรัทธาและการสนับสนุนที่คนไทยมอบให้กับวงการกีฬาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่สูญเปล่าตรงกันข้ามมันได้กลายเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันให้ไทยก้าวไปสู่ระดับโลกในที่สุด และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะเมื่อโลกเห็นแล้วว่าไทยทำได้เกินความคาดหมาย วันหนึ่งเราอาจได้เห็นไทยเป็นเจ้าภาพในเวทีที่ยิ่งใหญ่กว่านี้